อุดรมาแล้วพี่น้อง FC
ครับผมเนาะ
อ่ะ
ปู่วัดป่าอุดรครับผมเนาะ
ค่ะ
อ่า
ยังว่าปู่อันนี้แนวอันมีฝันเพิ่มนะปู่ก็เลยต้องมาตั้งช่องวันนะคือว่าเห็นเขามาจังซี่นะ
โอ้ครับผมแต่เอ้า
มื้อคืนนี่บ่ปู่นิมิต
ฝัน นิมิต
เมื่อวานนี่เด้
โอ้ล่าสุดตัวนี้บัว
ว่า
ยังว่าอัน ฝันว่าเรื่องอัน เป็นผู้พอมาหานะมันวันนี้ ทั้งมีอันเลขหางกฐินจังซี่นะปู่ก็เลยว่าอันนั่นก็ เขามาเอาบ่จังซี่นะ
อืม
เอาเห็น
ยอด
ผู้ใดมาหากับปู
ผู้พอในอันนิมิตฝันนั่นเป็นผู้พอ
โอ้
เอาอีกแล้ว
<laughs> ดูเข้า
ผู้พ่อนี่650ว่าปูหรือว่าจังไหน
ว้ายมาจำแม่นกันเนี่ย
เออมาหาแห่งจำ
เฮ้ย
มัน
ได้ดิ
ว่าย
แม่นกันเนาะ
วนไปวนมาอยู่นี่นี่ปูอยู่นี่
แต่ว่าแล้วออกตัวของเก่านี่แล้ว
อืม
แต่ว่ามาวันนี้มัน ศูนย์ให้ลูกไผ่ไหม
โอ้
ศูนย์ให้ลูกไผ่ผู้ใดศูนย์ปู่
ผู้พอนั่นล่ะ
โอ้ผู้พอ
โอ้ครับผม
ผู้พอน่ะเพิ่นศูนย์ให้ลูกไผ่เนี่ยเพิ่นเกิดมรณะไปจะหลายปีแล้วเนาะ
เอา
จังซี่ล่ะกันสิแม่นยามใดเพิ่นก็สิมาบอกจังซี่ตัวเพราะว่าเฮ็ดจังไดปู่ก็ขอเฮ็ดขอสั่งใส่วัดปู่ก็ซื้อเอาบ่ได้เนาะ ก็เพิ่นก็สิมาให้จังซี่ล่ะเพิ่นก็สิ มาบอกจังซี่ล่ะบอกยามใดก็แม่นยามนั้นนี่ล่ะจังมาเฮงติดตามปู่ก็ได้แม่นบ่
โอ้ยผมจนจำได้ปู
จำได้บ่เดียว
<laughs> เอาเป็นอะไรกับปูเอาไม้ดู
บ่ได้ออกมาสิบ่แม่นก็แม่นตัวนี้โลดแม่
<laughs> เอาไม้ดูปูนิมิตจังไหนก่อนครับ
อันกันนิมิตขึ้นก็ว่าเพิ่นมาหาอันแล้วก็เพิ่นก็ศูนย์ในลูกไผ่ว่าซั่น
โอ้
ศูนย์ในลูกไผ่ว่าลูกไผ่ใส่เงินสุรุ่ยสุไลว่าซั่นว่า
โอ้ใส่
ศูนย์ในลูกไผ่ว่านี่ว่าซั่น
เงินเปลือง ห่วย
กูก็ฟังเอ๊ะพ่อใหญ่นี่ก็มาจมมึงสิเนาะบัดนี้ซั่นเนาะ
โอ้
เขาสิฝันน่ะนะ
ครับผม
มันนี่เป็นศูนย์ให้ลูกไผ่
อืม
แต่ว่าคันศูนย์ให้ลูกไผ่นี่มันเป็นแม่ยิ่งสิบ่ติดซีบ่บัดนี้ซั่นนี่ผู้ว่านี่
จังวะมีลูกไผ่เขามาเกี่ยวเลยนะปูเนาะ
ลูกไผ่เด้
อ่า
ก็งวดนั้นก็อันที่งวดบ่ได้อันนั้นตามมันมาออกน้ำกลนงวดนั้นก็เขียนเสนาเมืองเกิ่ง14กัน พากันนำจังหวดรุ่นงวดรุ่นมาเห็นว่าโอ้ย
อืม
มันเห็นได้อยู่คนนึง
<laughs> ครับผม
โอ้ย แต่ว่างวดว่างหนึ่งอันนี้เพิ่นมามันเป็นเข่าโตเคียงๆเขาต้องใจจับออกเนาะ
ครับผม
มันปูได้จับว่า650วันนี้มันต้องจับออกว่า50 60นะงวดนั้นมันก็มาเข่า
ครับผม
วัน06 60งวดนั้นไหมบางหันไหม
ครับ
นั่นละ
06 06 บ่ปู่
เพราะว่ามันก็ยุค กับเลข6เลข0นี่แหละเนาะแม่นบ่งวดใดก็ได้แม่นบ่
ครับ ครับผม
จังว่าวันนี้เพิ่นมาอีกก็ดีปู่ก็ได้
อ่า
อันลงเป็นอัน โตที่เก๊กมาอันผู้ฝันเห็นเก๊กนี่ได้เอาไปแล้วเนาะ
เก๊กได้อีกละปู
เอาเก๊กผู้ไปทำงานอยู่ไต้หวันเห็นไหม
งวดนี้บ่ครับ
ท่านได้ไปอันนี้
โบยบ่ละปูเอ้ยมีแต่ไปต่องวดแล้วก็
ไปต้องงวด
แส ดงว่าได้ตั้งแต่ อัน ที่แรกอันเป็นอัน594แล้วเขาเอามาจับออกสองตัว
594 ค่ะปู594
594แล้วก็มาจับออกสองตัว9449แล้วก็5995เนาะ
ครับผมกับ34ปู
ค่ะ 34ล่าง
ครับ34 30มีไป
ยังครับ
นี่เอาซะมันมีแต่มีอยู่อีกนี่ล่ะพ่อผู้ว่าอยากให้เขามาเบิ่งเอาเพราะว่ามันผู้ฝันมันมีหลายตอนอีกสินี่
โอ
อื้ม
อันเจ๊ก
หลังจากผู้ลงไปแล้วผู้ได้มาฝันว่า
โอ้ครับผม
อันที่ว่าอันนี้030นี่ผู้ว่าเอ๊ะมาเห็นหมอกโม่หน่วยหนึ่งอยู่นะว่าเป็นว่าฝันอยู่นะ
โอ้แป๊บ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 คือจังอันโทรศัพท์นี่บ่ปูแวบเดียวคือโทรศัพท์นี่บ่
นั่นละเป็นลักษณะแบบนั้นละปู่เลยมาคิดว่าเอ๊ะฝันอยู่ทั่วนี่สนองเห็นหมอกโม่หน่วยหนึ่งตั้งแต่มือพ่อหวดเลยนั่นน่ะ
อ่ะ ครับผม
นั่นละปู่ก็เลยมาลงน้ำกันเป็นนั่นว่าอันมี34แล้วเลยว่าเอามันมา3แล้วบอกโม่หน่วยหนึ่งมันสิเป็น10หรือ30ปู่ก็เลยว่าเอาเป็น30ไว้ซะท่านนั่นเพราะว่าตัวนี้ว่าเพิ่นมาเลขออกแล้ว34แม่นบ่ล่ะ
อืม
ครับผม
วันนี้ปู่เลยมานิมิตวันนี้ว่าฝันไปงานอยู่ น้ำเก็บไต้หวัน
โอ้
ปู่เคยไปงานอยู่เมืองนอกนะ
โอ้ตะกี้ทำไมตะกี้นะปูเนาะ
แต่เป็นฆราวาสนะ
ครับ
วันนี้ปู่ได้ไปฝัน มันก็คิดว่าไปเกี่ยวกันอยู่ว่ามันจะไงมาฝันเห็นเนาะ
ง่าย สมโยกกันละปู
มันคือโทรศัพท์นี่แหล้วแม่นบ่ล่ะ
ครับผม
อันไล่หวดไล่เงี้ยเกิดว่าฝันเห็นกันฝันเป็นเจ้าหวดมันแตกคนจนเท่าวันนี้เนาะยังมาฝันเห็นกันยังมาแม่นอีกอยู่แม่นบ่กัน
ครับผม
อันนี้ก็ อันผู้เลยจะหลายปีเลยจะกลับมาจากไปไต้หวันนี่ก็เลยแพ้ที่ก็ฟรีเลยนี่ก็เลย
ครับ
จะว่ามาฝันเห็นนี่ล่ะก็เลยว่า เอาตอนนั้นฝันเห็นไต้หวันก็เนาะ
ครับผม
ฝันเห็นหัวหน้าให้โอที่คือเห็นงานปกติเห็นงานปกติอย่าเห็น จาก1 โมงเช้าไปฮอดทุ่มหนึ่งที่ก็เลิกที่หน้ามันก็มีโอได้โออยู่แล้วนะ
ครับ อืม
วันนี้จากทุ่มหนึ่งไปนี่เพิ่นให้โออีกนะ
ครับผม
วันนี้เพิ่นได้ให้แค่3 คนนี้วันนี้ผู้เดียวบ่ได้วันนี้ อยู่น้ำกัน
หืม
อยู่น้ำกันแต่ว่าใส่งานอยู่น้ำกันวันนี้เพิ่นให้แค่3 คนนี้โอต่อไปจาก1 ทุ่มไปน่ะ วันนี้ปู่ก็ได้น้ำหมูวันนี้ปู่ผู้เดียวบ่ได้วันนี้
ครับผม
ปูผู้เดียวบ่ได้
ปู่นี่น้อยใจวันนี้ปู่ก็เลยหมู่เมียนั่นล่ะปู่ก็เลยว่า สามคนนี่ก็สามอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ
ครับผม
วันนี้หัวหน้าเพิ่นเป็นเจ็ดปู่ก็เลยว่าตีเป็นเจ็ดนะ
โอ้เจ็ดน้ำเจ็ด
วันนี้ปู่ผู้เดียววันนี้ก็เลยว่า ปู่เลยว่าปู่บ่ได้นี่แต่พ่อปู่เศรษฐีแต่น้ำปู่เป็นหาแม่นบ่ล่ะ
ครับผม
แต่ว่าปู่ก็เลยว่าปู่ผู้เดียวบ่ได้นี่ปู่ก็เลยว่าตีเป็นหนึ่งจังซี่นะ
ก็เลยเป็นเจ็ดจังไหนปุ๊บ731บอกเลยว่าเจ็ดจังไหน
ก็เลยปู่ก็เลยที่ว่าเอาสามออกก่อนนี่ล่ะเพราะว่าเขาเจ้าได้นะ
โอ้ครับผม
เขาเจ้าได้โอก็เลยว่าสามคนนี่ได้ก็เลยว่าตีว่าสาม
ครับ
บัดนี้เด็กหัวหน้าเนี่ยก็เลยตีว่าเป็นเจ็ด
ครับผม
บัดนี้อันผมอันนั้นปู่บ่ได้นี่ก็เลยว่าตีเป็นหนึ่งผู้เดียวนะบ่ได้นะ ก็เลยว่าตีเป็น371
371
371
อันต่อจากนี้มาอันที่ว่าปู่ว่าได้3 ปีแล้วปู่ว่าเลยว่าเอ๊ะฝันอยู่ตัวบัดนี้จะเห็นบอกหมู่ด้วยนึงก็เลยว่าเอา30นี่ล่ะนี่มันเลยมี34กับ30นี่ล่ะ
ครับผม
ตัวล่าง
เอาล่าง
อันนี้อันเก่าเนาะอันเก่าเนาะบัดนี้อันเก่าเนาะ
ครับผม ครับ
บัดนี้อยู่ต่อมาปู่ก็เลยมาฝันก่อนอันฝันมือทอดกฐินบ่เหรอ
อืม
วันทอดกฐินนั่นล่ะเฮ้ยนั่นวันที่6นั่นล่ะ
ครับผม
บัดนี้เต่ามากก็เลยเป็นทอดกฐินนั่นนะ
ครับ
คือวันที่5วันที่6นี่เป็นทอดกฐิน
อืม
บัดนี้อันยอดกฐินเนอะเขียนยอดกฐินเลย
โอ้ยอดกฐิน ครับผม
เดี๋ยวเขียนยอดกฐินก่อน
เอายอดกฐินมันมี
ค่ะปู่
117
117
แล้วก็2577
อ้าว2 5
577อ้าว
577อีกแล้วปู่
ก็57 <laughs> ก็57อีกแล้ว
ปู่ว่าน้ำปูเซอันหาปานใดก็ยังมีติดอยู่ยอดกฐินอยู่เนี่ย
ครับผม
นั่นล่ะก็เลยมันก็สมัครอันเดียวกันอยู่นี่มันปูน่ะข้างหน้าก็เป็นเอา117แม่นบ่ล่ะ
ครับผม
เนี่ยนี่ล่ะให้พากันพิจารณาเอาเอฟที่ก็เลยคือ มันก็เป็นไปได้ทุกอย่างเนาะ
ครับผม
เพราะนั้นต้องจับทั้งหน้าน้ำทั้งหลังน้ำมือเพราะว่ามันมีเลขอยู่3 4 5 6 7มันมีเลข7ตัวมันล้านกว่านะ
โอ้ครับโอ้ได้หลายเติบเนาะ
1,100,000 1,100,000แล้วก็หน่วยสิบร้อยพันหมื่น70,000
อืม
แล้วก็หน่วยสิบร้อยพันกับ2,000
อืม
5 5 5
577
7 5 7 7อีก
ครับผม โอ้
นั่นล่ะ แต่สุเทียเคยออกเด้หางกฐินก็เด้
โอ้สุปีเคยออกเนาะปู่เนาะ
เออเคยออกเออเคยออกเคยออกหางกฐินเคยออก
57
แต่ตามปู่มาบวชอยู่นี่เคยออกหางกฐินนะ
577หรือว่า57เนาะ
แมน577นี่ล่ะ
ครับผม
คือว่าเรียกว่า775นี่เนาะก็กลับเอาเนาะหมุนเอาเนาะ
ครับผม
มันก็แล้วแต่ดวงไปดวงมันคือจังปู่บอกว่า106นั่นล่ะมันก็เป็น10 109มันก็เป็น106นั่นล่ะ
ครับผม
เออนั่นล่ะมันก็มีผู้ใดอยู่มือนั่นทางออสเตรเลียก็โทรมาทำบุญน้ำปูนี่ได้ตั้ง200,000กว่าพุ่นน่ะ
โอ้ ปาดโทษ
เออตัวนี้แล้วเราก็หันหัวเอาเพิ่นก็ว่าหินปูลงช่องนี่แล้วว่าหกกับเก้าตัวเดียวกันนี่ล่ะเพิ่นก็มาหันหัวเอาเพิ่นก็ว่า106นี่แหละเพิ่นก็มาหันหัวเลย
อื ม <laughs>
เออเพิ่นก็โทรมาทำบุญน้ำปูกันเลยได้ถมแล้วเลยได้ดินมานี่
โอ้ดวง เพิ่น โอ
โอ้ค่ะปู่สาธุค่ะปู่
้
เต็มเลยวันนี้เอาลงอีก11รถเต็มเปี้ยเลย
โอ
ว้าย้ บ่ได้ไปบ่กี่มื้อ
อ่า
อลังการแท้ปู่
อลังการ
เออยังว่านั่นแล้ว
บ่ได้ไป 3-4มื้อนึงนี่นี่
กันจ้า
เออ
บ่ได้ใส่ว่าโดดนี่ปู่อยู่นี่
ยังว่ากันจังนี้กันโยมมาเอาตั้งแต่คลิปเลยถ้าคลิปสุดท้ายนี่มันจะบ่ได้เห็นหมดหน้าเลขผู้มันเป็นนะ
ครับผมครับผม
ต้องติดตามผู้ตลอดเด้ก็จะต้องเข้ามาติดตามตลอดมันนะ
อ่า ว่าจะว่าสัมผัสเด้
การเปลี่ยนแปลงมันไปเออ ต้องอย่าห่างมาได้บ่ซั่นเน็ตที่เอ้าจะบอกมาคือได้เห็นแต่ตัวนี้มันสิว่านะ
อ่า อ่า
นั่นล่ะ
แต่ว่าล่าสุดปู่
วันนี้มีล่าสุดวันนี้ล่าสุด
อ่าล่าสุด
ครับผม
ที่ว่าฝันเห็นพอเด้บัดนี้
ค่ะ
ครับผมล่าสุดพี่น้อง
เออล่าสุดนี่ฝันเห็นผู้พ่อบัดนี้ คือ แต่เขาเห็นเพิ่นมันก็เป็นจะ อายุเพิ่นก็65เนาะ
ครับผม
เออ65นี่เอ้า65แต่ว่าเออมันสิอาจสิเป็นตัว95เฮาก็จับออกอยู่แล้วอาจจะเป็นหันหัวแม่นบ่ล่ะ
กลับไปหน่อย
65 95นี่เออมันอาจจะเป็นตัวเดียวกันอยู่แล้วนี่เพิ่นก็มาเพิ่นมาหาแต่เราอายุเพิ่นมัน65นี่
ครับผม
ปู่ก็เลยจับเป็น3ตัวนำเอาเขียนอายุเพิ่นลงเลยเด้อ65เด้อ
ครับผม
เออ65แต่ว่ากัน3ตัวนี่ต้องจับ650โลด
อ่า
แล้วก็มาเห็น เพิ่นนั่น เพิ่นสูดให้ลูกไผ่
ศูนย์ให้ลูกไผ่
เออเพิ่นปู่ก็เลยไปจับบอกว่าเป็น604อีก
604 605
เออ6 604แล้วก็6ก็04กับ40นี่แหละเนาะ
ครับผม
นี่แหละ
อืม
ไอ้ป้าฝันหน่อยๆมันเห็นเพิ่นก็ได้ฝันหน่อยๆเพิ่นสูดให้ลูกไผ่กับถูเมียจังซี่ล่ะ
อืม
แต่ที่จังไปหาเจ๊กจังซี่ล่ะฝันเห็นหน่อยๆจังซี่ล่ะถูเมียจังซี่ล่ะ
<laughs> ครับ
อันนี้คือ ฝันใหม่มีสองอัน
ครับ
นี่ฝันเห็นเจ๊กแล้วก็มาฝันเห็นผู้พ่อนี่ล่ะ
ครับผม
แต่ว่าอันเก่าเขาก็ตามเลขเก่าก็มี 594นี่เนาะ
ครับผม
กับ34นี่ล่ะนี่ล่ะอันตามเลขเก่านี่ล่ะ มันต้องเบิ่งหมดทุกตอนน่ะนะตามผู้นั่นผู้ต้องให้คือกันทุกตอนจังซี่นะ
ครับผม ครับ
ก็ต้องตามหมดเมื่อบางหนึ่งเห็นว่าสามคลิปถ้าเอาแต่คลิปแรกมันก็เข้าแต่คลิปแรกแล้วแต่จุดธูปแล้วแม่นบ่ล่ะ
ครับผม
แต่ว่าเพิ่นก็ให้มาเห็นว่าเฮาบ่จับออกหันหัวให้ก็มาเข้าเป็นสามตัวตดที่เบอร์โทรปู่จังซี่ล่ะแม่นบ่
ครับ
นั่นล่ะ
เอาจังใดจังอัน ล่อตามไปเรื่อยๆเนาะปู่เนาะ
แม่นต้องมีโค้งสุดท้ายอีกทีนึงเพราะว่า
ครับผมถึงมาย้ำให้
อาจเป็นจังซี่อาจที่ว่าเพิ่นจะมาเน้นไหนคือวิหกนกนี่เห็นบ่สุดท้ายเห็นบ่
<laughs> ครับผม
นกตายตัวนึงมีแต่นั่น
อ่า
เอ๊ะมินนั่นหมายแห้งกันน่ะ
เออ
หมายแห้งว่าอันนกมันสิบ่วิหกบ่ปูว่าซั่น
เออ
นกตายตัวนึงก็นึงอยู่แล้ว
เออ
ตายมันก็ศูนย์
เออ
วิหกมันก็เป็นตัวไหนหมายแห้ง
เออ
การจับว่างบ่
เออ ครับผม
การจับว่างบ่กัน
แมนครับปู่
แต่ว่าปูยังว่ามันสิแม่นบ่มันสิมาตัวเก่าปูยังว่าเอา 62 ทำไมปูยังว่าอยู่นี่
เออ มันสิว่าตัวเก่าบ่เนาะ เออ เออวิว
ไปที่ถือเป๊ะแล้วเห็นบ่
เออ ครับผม เอาจังไดจังรอโค้งที่ถ่ายเนาะปู่เนาะเดี๋ยวจังไดสิไปครับผมสิไปอยู่ดอก
แม่นต้องอีกทีนึงต้องเข้ามาหาปูต้องเข้ามา
ครับผม
ต้องเข้ามาเอาใกล้เหมือนเวลาไปล่ะ
เอา ครับผม
เอาทั้งนั่นก็ FC ก็เห็นแล้วก็กดไลค์กดแชร์ทั้งช่องน้ำเด้อมาเอาน้ำปูเสีย
ครับผม
ได้ปูนี่ไปกันในนั่นก็กดไลค์กดแชร์กันลงไปก็ได้เห็นแล้วเนาะ
ครับ
เอาให้มีโชคมีหมานน้ำปูสู่สุคนเด้อทั้ง
เอา
FC เอมินเด้อ
ครับผมนะครับผมเนาะสาธุสาธุ
ค่ะปู่ค่ะสาธุค่ะเจ้าค่ะปู่
ตลอดแล้วเขาบนเขาล่างตลอดแล้วปูกับมันใจอยู่นี่ฝันดีแต่ฝันนี้ผู้พอกับผู้พลาดดอก
ไปเหมือนกัน โอ้ โอ้แมนปูแมนแมนเห็นพอยังไงก็650โลด
เอา ต้องยอดนักกฐินน้ำก็เบอร์ที่เขาทั้งบนทั้งล่างคือเขาละ
<laughs>
ค่ะปู่ค่ะสาธุค่ะปู่
เอาครับผม
เอาตั้งนี่เนาะ
ครับ
ค่ะปู่ค่ะสาธุค่ะ
เอานี่ตัวไม่มันตัวผู้สุคนเด้อได้จับเงินแสนเงินล้านตัวผู้สุคนเด้อ
ครับผมเอาครับ
สาธุสาธุค่ะปู่วัดป่าอุดรนะคะ
เปลี่ยนเรื่องบ่
สาธุค่ะปู่
ครับผม เป็นแนวทางจากวัดป่าอุดรพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะได้เอ็ดมินกับที่ร้อยตัวเลขติดตามไปน้ำกัน
ค่ะมานี่ ค่ะ
ผู้ก็ไม่ให้ ขาด
ยานผัด
ยันผาดเนาะก็ติดสถานการณ์ไปน้ำกันทั้งนี้ทั้งนั้นแอดมินจะเดินทางไปหาปูอยู่เนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่อยรอติดตามนะคะ
สุกๆมันๆสุขุทุกคนสำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ บ่าวอีสานพาเฮง
ค่ะสาวเจี๊ยบพาเฮงค่ะ
แล้วก็สาวเจี๊ยบพาเฮงพร้อมด้วยพี่น้องเด้อเป็นกำลังแรงใจกับทางช่องสวัสดีครับ
ค่ะ